ในช่วงปีที่ผ่านมานี้ ถ้าใครตามข่าวเทคโนโลยีจะเห็นเลยว่าหุ่นยนต์ฮิวแมนอยนี่มาแรงแบบก้าวกระโดดจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ จากที่เคยเห็นแค่ในห้องแลบ
ตอนนี้เราเห็นมันเดินไปเดินมาพับผ้าทำกาแฟ คือมันเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟเลย
ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันแบบถึงแก่นเลยค่ะว่าเบื้องหลังกลไกสมองกลที่ทำให้หุ่นยนต์พวกนี้เก่งขึ้นอย่างน่าทึ่งมันคืออะไรกันแน่ โดยเรามีข้อมูลจากรายงานวิจัยเชิงลึกที่ชำแหละมาให้ดูทุกส่วนประกอบเลยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคำถามแรกที่หลายคนสงสัยคือทำไมต้องทำให้มันเหมือนคน
นั่นสิคะ
จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของความสวยงามหรือความเท่เลยครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า แนวทางเชิงหน้าที่
แนวทางเชิงหน้าที่
พูดง่ายๆก็คือ โลกของเราทั้งบ้าน ทั้งโรงงานเครื่องมือต่างๆ เนี่ยถูกออกมาเพื่อมนุษย์ที่มีสองแขนสองขา การสร้างหุ่นยนต์ให้มีรูปร่างเหมือนเรา จึงเป็นทางลัดที่ฉลาดที่สุด เพราะมันสามารถเข้ามาใช้สภาพแวดล้อมและเครื่องมือของเราได้ทันที โดยไม่ต้องไปสร้างโลกใหม่เพื่อหุ่นยนต์ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือสร้างให้มันมาปรับตัวเข้ากับโลกของเรา ไม่ใช่ให้เราไปปรับโลกเพื่อมัน
ถูกต้องครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องโครงสร้างทางกายภาพของมันกันเลยดีกว่าค่ะ ในรายงานเปรียบเทียบง่าย ๆ ว่า ชิ้นส่วนที่เรียกว่าลิงก์ก็เหมือนกระดูก
ครับ ส่วนข้อต่อก็คือข้อต่อตามร่างกายของเรา
แต่ที่น่าสนใจคือวัสดุค่ะ เขาบอกว่ารุ่นใหม่อย่าง Tesla Optimus หรือ Figure 2 เนี่ย
อ๋อ ที่เปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียมอลลอยกับคาร์บอนไฟเบอร์
ใช่เลยค่ะ แทนเหล็กแบบเดิมๆทำให้ตัวมันเบาลงเยอะมาก
ครับ เกือบ 40-50%เลย
แล้วการที่มันเบาลงนี่มันสำคัญยังไงเหรอคะ
การที่น้ำหนักเบาลงนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญข้อแรกเลย มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่เรียกว่าเสถียรภาพเชิงพลวัต
อืม
ลองนึกภาพนักกีฬายิมนาสติกเทียบกับนักกล้ามดูนะครับ นักยิมนาสติกที่ตัวเบากว่า จะสามารถตีลังกาเปลี่ยนท่ากลางอากาศได้คล่องแคล่วกว่ามาก
เพราะมีแรงเฉื่อยน้อย
ใช่ครับ หุ่นยนต์ก็เหมือนกัน พอตัวเบาลง ระบบควบคุมก็สั่งให้มันเปลี่ยนท่าทาง เคลื่อนไหวหรือทรงตัวได้เร็ว และแม่นยำขึ้นมหาศาลเลย
พอมีโครงกระดูกแล้วก็ต้องมีกล้ามเนื้อ ซึ่งในทางวิศวกรรมเรียกว่า actuator ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้มีข้อหนึ่งที่สงสัยมากเลยค่ะ คือปกติเราจะคิดว่าหุ่นยนต์ต้องแข็งแรงมากๆ ซึ่งระบบไฮดรอลิกแบบในหุ่นยนต์ Atlas รุ่นเก่าๆ เนี่ยให้กำลังมหาศาล แต่ทำไมผู้ผลิตส่วนใหญ่ตอนนี้ถึงพร้อมใจกันหันไปใช้ระบบไฟฟ้าที่ดูเหมือนจะอ่อนแอกว่าล่ะคะ มันดูย้อนแย้งนิด
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลย คือเขาค้นพบว่าสำหรับงานส่วนใหญ่ในโลกจริง ความฉลาดในการควบคุมแรงนั้นสำคัญกว่าพละกำลังสูงสุดครับ
ๆ อ๋อ อ
ระบบไฮดรอลิกมันเหมือนนักยกน้ำหนัก คือทรงพลังมาก แต่ก็ใหญ่เทอะเทอะ มีโอกาสน้ำมันรั่วซึม และดูแลรักษายาก
อืม ค่ะ
แต่ระบบไฟฟ้ามันเหมือนศัลยแพทย์ครับ คือมีความแม่นยำสูง สะอาด ควบคุมง่าย และดูแลรักษาง่ายกว่ามาก
โห
ซึ่งเรื่องนี้จำเป็นสุดๆ ถ้าคุณตั้งใจจะผลิตหุ่นยนต์ออกมาเป็นหมื่นๆตัว ไม่ใช่แค่ตัวต้นแบบตัวเดียวในห้องแลบ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ แล้วในรายงานยังพูดถึงชุดเกียร์ทดที่ทำงานคู่กับมอเตอร์ด้วย มีชื่อแปลก ๆ ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ คือ strain wave gears กับ planetary roller screw
ครับ
มันต่างกันยังไงแล้วทำไมต้องใช้คนละแบบในส่วนแขนกับส่วนขาคะ
มันคือการเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงานครับ ตัว Strain Wave Gears เนี่ยมีความแม่นยำสูงมาก แต่รับแรงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ นึกภาพเหมือนเป็นเครื่องมือของช่างทำนาฬิกาครับ หมอจะเอาไปไว้ตามข้อมือ ข้อศอก หรือหัวไหล่สำหรับงานที่ต้องการความละเอียดอ่อนสูง
อ๋อค่ะ
ส่วน Planetary Roller Screw นี่กลับกันเลยครับ มันคือเกียร์สำหรับงานหนักโดยเฉพาะ เหมือนรอกขนาดใหญ่ที่ใช้ในงานก่อสร้าง มันเลยถูกเอาไปใช้ในข้อต่อส่วนขาหรือสะโพกที่ต้องรับน้ำหนักตัวทั้งหมด อย่างขาของ Tesla Optimus นี่รับแรงกดได้ถึง 500 กิโลกรัมต่อข้างเลยทีเดียว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
เอาละครับ ตอนนี้เรามีโครงสร้างที่เบาและแข็งแรง พร้อมกับกล้ามเนื้อไฟฟ้าที่แม่นยำ ถือเป็นรากฐานที่สมบูรณ์แบบ แต่ร่างกายที่ยอดเยี่ยมก็ไร้ความหมายถ้ามันตาบอดและไม่รู้สึกใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ มันจะขยับไปทำอะไรได้ ถ้าไม่รู้ว่าโลกรอบตัวเป็นอย่างไร
ครับผม ซึ่งก็พาเรามาสู่เรื่อง ระบบประสาทสัมผัสของมันที่ไม่ได้มีแค่ตา แต่ต้องรู้สึกได้ทั้งตัวเลย เริ่มจากความรู้สึกภายในตัวมันเองก่อน ที่ทำให้มันรู้ว่าตอนนี้แขนขาตัวเองงออยู่แค่ไหน หรือกำลังจะล้มหรือเปล่า
ถูกต้องครับ สิ่งนั้นเรียกว่า proprioception ซึ่งหุ่นยนต์ก็มีเหมือนกัน โดยใช้เซ็นเซอร์ที่เรียกว่า encoders ติดไว้ในทุกข้อต่อเพื่อบอกองศาการเคลื่อนไหว และมี IMU หรือหน่วยวัดความเฉื่อย ที่ทำหน้าที่เหมือนน้ำในหูของเรา คอยตรวจจับการเอียงและการหมุนของร่างกายเพื่อการทรงตัว
อืม
แต่หัวใจจริง ๆ ของการทรงตัวมันอยู่ที่เท้าครับ
ที่เท้าเหรอคะ มันทำงานยังไงคะ ที่ฝ่าเท้าของหุ่นยนต์จะมีเซ็นเซอร์วัดแรงกดแรงบิดอยู่ครับ มันจะคำนวณหาจุดศูนย์กลางของแรงกดที่เท้าตลอดเวลา หรือที่เรียกทางเทคนิคว่า zero moment point ZMP
Zero Moment Point
อธิบายง่ายๆนะครับ ลองยืนนิ่ง ๆ แล้วค่อยๆ เอียงตัวไปข้างหน้าดู จะรู้สึกว่าแรงกดที่เท้าย้ายจากกลางเท้าไปที่ปลายนิ้วมากขึ้นเรื่อย
อืม ค่ะ
ๆ จุดที่แรงกดทั้งหมดไปรวมกันอยู่นั่นแหละครับคือ ZMP ถ้าจุดนี้เลื่อนออกไปนอกขอบเขตของเท้าเมื่อไหร่ เราก็จะล้มทันที
อ๋อ
ดังนั้นภารกิจของหุ่นยนต์ตลอดเวลาก็คือ ขยับแขน ขยับขา เพื่อประคองให้จุด ZMP นี้อยู่ใต้ฝ่าเท้าของมันเสมอ
อ่า เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ
ใช่เลยครับ
ทีนี้มาถึงการมองเห็นบ้างค่ะ เหมือนว่าตอนนี้เทรนด์คือทิ้งเซ็นเซอร์ LiDAR ที่เราคุ้นเคยกันในรถยนต์ไร้คนขับ
ครับ
แล้วหันมาใช้กล้องเป็นหลักกันหมดเลยนะคะ
ก็เกือบจะเป็นอย่างนั้นครับสำหรับเทสลานี่คือใช่เลย100%เพราะเขาเชื่อในแนวทางแบบมนุษย์ คือใช้ตาหรือก็คือกล้องเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเราดูเจ้าอื่นอย่าง Atlas เขายังมองว่าการมีเซ็นเซอร์เสริมอย่าง Time of Flight TOF ซึ่งทำงานคล้ายๆโซน่าแต่ใช้แสงยังมีประโยชน์อยู่
โดยเฉพาะในที่แสงน้อย
ใช่ครับ มันเหมือนกับการมีตาวิเศษสำรองไว้อีกคู่หนึ่ง แต่ถ้าถามถึงทิศทางหลักของอุตสาหกรรมแล้วก็ ถูกต้องเลยครับ ทุกอย่างกำลังมุ่งไปที่กล้องเป็นหลัก ซึ่งข้อมูลภาพทั้งหมดจะถูกส่งไปให้ AI ประมวลผลด้วยเทคนิค Image Segmentation เพื่อแยกแยะว่าอะไรคือโต๊ะ อะไรคือเก้าอี้ และตรงไหนคือคน
ๆ มาถึงคำถามคลาสสิกที่อยากรู้มาตลอดเลยค่ะ
ครับ
ทำไมหุ่นยนต์มันถึงหยิบไข่ไก่ได้โดยไม่แตก มือของมันมีอะไรพิเศษคะ
คำตอบคือมันมีผิวหนังอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ผิวหนังอิเล็กทรอนิกส์
อย่างในหุ่นยนต์บางรุ่นจะมีเซ็นเซอร์สัมผัสความละเอียดสูงอย่าง Tora 1 ที่มีจุดรับความรู้สึกเกือบ 2,000 จุดต่อหนึ่งข้างเลยทีเดียว
โห 2,000 จุด
ครับทำให้มันรับรู้ได้ทั้งพื้นผิวความนิ่มความแข็งของวัตถุ
แล้วกลไกมันทำงานยังไงคะ
กลไกเบื้องหลังคือสิ่งที่เรียกว่า feedback loop ครับ เมื่อเซ็นเซอร์ที่ปลายนิ้วสัมผัสกับเปลือกไข่ มันจะส่งข้อมูลกลับไปให้ระบบควบคุมแบบเรียลไทม์เพื่อสั่งให้มอเตอร์ปรับแรงบีบให้พอดีอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ คือไม่ได้กะแรงไว้ล่วงหน้า
ไม่ใช่เลยครับ มันคือการรู้สึกแล้วปรับแรงไปพร้อม ๆ กัน เหมือนที่เราทำโดยสัญชาตญาณครับ
สุดยอดเลยค่ะ เอาละค่ะ จากทั้งหมดที่ว่ามา ดูเหมือนว่าความท้าทายที่ยากที่สุด ที่เป็นเหมือนบอสใหญ่ของวงการหุ่นยนต์เลยก็คือ การเดินด้วยสองขานี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ
ทำไมมันถึงยากขนาดนั้นคะ
เพราะมันฝืนหลักฟิสิกส์พื้นฐานครับ หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยมีจุดศูนย์ถ่วงสูง แต่มีฐานรองรับที่เล็กและแคบมาก ก็คือเท้าสองข้าง
อืม มันพร้อมจะล้มอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ ลองนึกภาพเรากำลังพยายามทรงตัวบนเส้นเชือกเส้นเดียวดูนะครับ
ค่ะ
ทฤษฎีการควบคุมแบบดั้งเดิมที่เรียกว่า LIPM ก็เหมือนกับการคำนวณง่าย ๆ ว่า เราต้องก้าวเท้าไปข้างหน้าไกลแค่ไหน เพื่อไม่ให้ตก โดยสนใจแค่ตำแหน่งเท้าเป็นหลัก
แต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้ใช้แค่ขานี่คะ เราใช้ทั้งแขนทั้งลำตัวช่วยทรงตัวด้วย
ถูกเผงเลยครับ นั่นจึงเป็นที่มาของแนวทางใหม่ที่เรียกว่า Whole Body Control หรือ WBC
Whole body control.
ซึ่งซับซ้อนกว่านั้นมาก มันไม่ใช่แค่คิดเรื่องเท้า แต่คิดว่าทั้งร่างกายจะต้องขยับอย่างไร แขนต้องเหวี่ยงแค่ไหน ลำตัวต้องเอียงอย่างไร เพื่อให้ทรงตัวอยู่ได้ดีที่สุด
เหมือนนักกายกรรม
ใช่ครับ เหมือนนักกายกรรมที่ใช้ทุกส่วนของร่างกายเพื่อทรงตัว ไม่ใช่แค่ขาอย่างเดียว
แล้วพวกคำศัพท์ยากๆ อย่าง MPC กับ DRL ที่เห็นในรายงานล่ะคะ มันเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนในภาพของนักกายกรรมนี้
MPC หรือ Model Predictive Control ก็คือการที่นักกายกรรมคนนั้นมองไปข้างหน้าแล้ว คาดการณ์ว่าถ้าลมพัดมาในอีกครึ่งวินาที เขาควรจะเตรียมร่างกายรับมืออย่างไร
เป็นการวางแผนล่วงหน้าตลอดเวลา
ใช่ครับ เป็นการวางแผนล่วงหน้าเสี้ยววินาทีตลอดเวลา ส่วน DRL หรือ Deep Reinforcement Learning คือการที่เขาฝึกฝนการทรงตัวบนเชือกเส้นนี้เป็นล้านล้านๆครั้งในโลกจำลอง
อ๋อ ใน simulation
ครับ หรือในจินตนาการจนเจอท่วงท่าที่สามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์ แม้กระทั่งตอนมีคนโยนลูกบอลมาให้โดยไม่บอกล่วงหน้าครับ
แต่มันก็มีความเสี่ยงที่ว่าสิ่งที่ฝึกในโลกจำลอง อาจจะใช้ไม่ได้ผลในโลกจริงหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ นั่นคือปัญหาใหญ่ที่เรียกว่า Sim to Real Gap หรือช่องว่างระหว่างโลกจำลองกับโลกจริง
แล้วเขาแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
วิธีแก้ของวิศวกรคือใช้เทคนิคที่เรียกว่า Domain Randomization คือจงใจให้โลกจำลองมันวุ่นวายกว่าความเป็นจริง
อ๋อ ให้มันยากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ เช่น สุ่มเปลี่ยนแรงเสียดทานของพื้นให้ลื่นบ้างหนืดบ้าง สุ่มเปลี่ยนความสว่างของแสง เพื่อบังคับให้ AI ที่ฝึกมาต้องแข็งแกร่ง และพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนทุกรูปแบบ เมื่อต้องออกมาเจอกับโลกแห่งความจริงครับ
โอ้โห แค่เรื่องการเดินก็ซับซ้อนขนาดนี้แล้ว แต่คิดว่าส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด และทำให้หุ่นยนต์ยุคนี้ฉลาดล้ำขึ้นมาจริง ๆ ก็คือสมองของมัน
ครับ
ที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว
ใช่ครับ นี่คือภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นมากในตอนนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจิตวิทยาของมนุษย์เลยครับ เรียกว่าระบบสมองคู่ หรือ System 1 System 2 ซึ่งถูกนำมาใช้ในโมเดล Helix ของ Figure AI
ระบบสมองคู่
ลองนึกภาพบริษัทที่มี CEO กับพนักงานปฏิบัติการนะครับ
น่าสนใจค่ะ เล่าต่อเลย
System 2 ก็เปรียบเสมือน CEO ครับ เป็นสมองส่วนที่คิดช้า รอบคอบ และวางแผนกลยุทธ์ มันใช้โมเดลภาษาภาพขนาดใหญ่ หรือ VLM เพื่อทำความเข้าใจคำสั่งที่คลุมเครือจากมนุษย์
อย่างเช่น
เช่น ถ้าเราบอกว่าช่วยทำความสะอาดคราบน้ำบนโต๊ะนี้หน่อย CEO คนนี้จะมองภาพรวมและวางแผนออกมาเป็นขั้นตอน เช่น 1. เดินไปที่โต๊ะ 2. หาผ้า 3. หยิบผ้า 4. เช็คคราบน้ำ มันจะทำงานช้าๆ ที่ความถี่ประมาณ 7-9 ครั้งต่อวินาที
แล้ว System 1 ล่ะคะ
ส่วน System 1 ก็คือพนักงานปฏิบัติการครับ เป็นสมองส่วนที่ตอบสนองเร็วเหมือนสัญชาตญาณ มันจะรับแผนจาก CEO มา แล้วแปลงเป็นคำสั่งควบคุมมอเตอร์แต่ละส่วนให้ทำงานประสานกันอย่างละเอียดอ่อน
อย่างเช่นต้องออกแรงนิ้วเท่าไหร่
ใช่เลยครับ ต้องออกแรงนิ้วเท่าไหร่ ต้องหมุนข้อมือองศาไหน มันทำงานที่ความถี่สูงมากถึง 200 ครั้งต่อวินาที เพื่อให้การเคลื่อนไหวราบรื่น และตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวได้ทันที
ว้าว คือมีสมองที่คิดช้าๆ เหมือนนักวางแผน กับอีกสมองที่ทำงานเร็วเหมือนสัญชาตญาณทำงานประสานกันตลอดเวลา
ถูกต้องครับ
แล้วความสามารถที่น่าทึ่งที่เรียกว่า zero shot generalization ล่ะคะ ที่บอกว่ามันจัดการกับของที่ไม่เคยเห็นมาก่อนได้ มันทำได้ยังไง
เพราะสมองส่วน CEO หรือ VLM มันไม่ได้แค่จำรูปทรงของวัตถุครับ แต่มันเข้าใจความหมายเชิงแนวคิดของสิ่งนั้นด้วย
หมายความว่ายังไงคะ
เช่น ถ้ามันเรียนรู้คอนเซปต์ของคำว่าผลไม้ ว่าเป็นของที่บอบบางต้องหยิบเบาๆ ต่อให้วันหนึ่ง มันไปเจอแก้วมังกร ซึ่งมันอาจไม่เคยเห็นรูปมาก่อนในชีวิต
อ๋อ
แต่มันรู้ว่านี่คือผลไม้ชนิดหนึ่ง มันก็จะรู้วิธีหยิบที่ถูกต้องได้เองโดยอัตโนมัติ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากครับ
อืม
และอีกมิติที่สำคัญคือ มิติทางสังคมครับ การที่มันมีโมเดลภาษาขนาดใหญ่อยู่ในตัว หรือ LLMs ทำให้มันสื่อสารกับเราได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น
และที่สำคัญคือ
คือมันสร้างความไว้วางใจได้ด้วย พฤติกรรมที่เราคาดเดาได้ เช่น การหยุดรอให้คนเดินผ่านไปก่อน ซึ่งทำให้การทำงานร่วมกันราบรื่นและปลอดภัยขึ้น
ฟังดูเหมือนเทคโนโลยีมันล้ำหน้าไปไกลมาก แต่ตอนนี้ต้องขออนุญาตดึงกลับมาสู่ความเป็นจริงกันบ้างค่ะ
ครับผม
อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เรายังไม่เห็นหุ่นยนต์พวกนี้เดินกันทั่วเมืองในตอนนี้คะ
คำตอบสั้นๆ และเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยคือ แบตเตอรี่ครับ ในรายงานใช้คำว่า หุ่นยนต์พวกนี้เป็นเครื่องจักรที่กินพลังงานมหาศาล หรือ power hungry เลยทีเดียว
ตัวเลขในรายงานค่อนข้างน่าตกใจนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้มันทำงานได้แค่ประมาณ 90 นาที ถึง 4 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าไม่พอสำหรับกะการทำงาน 8 ชั่วโมงในโรงงาน
ไม่พอแน่นอนครับ มันมีข้อจำกัดทางวิศวกรรมที่แก้ได้ยากอยู่ คือน้ำหนักของแบตเตอรี่ต้องไม่เกิน 1 ใน 8 ของน้ำหนักตัวหุ่นยนต์ทั้งหมด ที่ให้พลังงานสูงขึ้นในน้ำหนักที่เท่าเดิม
หรือไม่ก็
หรือไม่ก็ออกแบบระบบให้มันเดินไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัวเองได้อัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า hot swapping
ยังมีปัญหาอื่นอีกไหมคะ
ยังไม่นับปัญหาเรื่องความร้อนสะสมจากมอเตอร์ที่ทำงานตลอดเวลาอีกนะครับ
นอกจากเรื่องพลังงานแล้วอีกเรื่องที่คิดว่าคนกังวลกันมากคือ ความปลอดภัย
ครับ
คือการมีหุ่นยนต์หนักเป็น100 กิโลกรัม มาเดินปะปนกับคน มันก็อดคิดไม่ได้ว่าถ้ามันล้มทับเราจะทำยังไง
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับ จนต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยเฉพาะทางอย่าง ISO 25785-1 ออกมาควบคุมเลยครับ
มีประเด็นอะไรบ้างคะในมาตรฐานนี้
มีประเด็นหลักๆ คือ 1. การจัดการความเสี่ยงจากการล้ม หุ่นยนต์ต้องถูกโปรแกรมมาว่า ถ้าจะล้มต้องเลือกล้มในท่าทางและทิศทางที่ปลอดภัยที่สุด
2 คือ
2. การตัดไฟอย่างปลอดภัย คือถ้าไฟดับกระทันหัน มันต้องมีพลังงานสำรองพอที่จะจัดร่างกายให้อยู่ในท่านั่ง หรือท่าที่มั่นคงก่อน ไม่ใช่ล้มโครมลงมาทันที
และ 3
และ 3. การจำกัดแรงกระทบ คือต้องมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับการสัมผัสที่ไม่คาดคิดกับมนุษย์ และหยุดทำงานทันทีครับ
ปิดท้ายอุปสรรคด้วยประเด็นทางจิตวิทยาที่น่าสนใจอย่าง Uncanny Valley หรือความรู้สึกแปลก ๆ ไม่สบายใจ
ครับ เวลาเห็นหุ่นยนต์ที่หน้าตาหรือท่าทางเหมือนคนมากเกินไป ซึ่งนี่ก็เป็นโจทย์ที่นักออกแบบต้องหาจุดสมดุลให้เจอเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาลองเปรียบเทียบผู้เล่นแถวหน้าในวงการนี้แบบเร็ว ๆ กันหน่อยค่ะ ตอนนี้มีใครเป็นตัวเต็งบ้าง
ถ้าดูจากข้อมูล ตอนนี้มีผู้เล่นหลักๆ ที่น่าจับตาอยู่ 5 รายครับ มี Tesla Optimus ที่โดดเด่นเรื่องการใช้ระบบกล้องล้วนๆ และ AI ที่พัฒนาต่อยอดมาจากรถยนต์
ค่ะ
Figure 02 ที่ชูเรื่องสถาปัตยกรรมสมองคู่ และได้เริ่มทดลองใช้งานจริงในโรงงาน BMW แล้ว Unitree H12 จากจีน ที่น่าทึ่งตรงที่มีขายเชิงพาณิชย์แล้วจริง ๆ ครับ
มีขายแล้วเหรอคะ
คำ Agility Robotics Digit ที่ออกแบบมาเพื่องานโลจิสติกโดยเฉพาะ ขาของมันจะเหมือนนก และสุดท้ายคือ Boston Dynamics Atlas รุ่นใหม่ที่เป็นไฟฟ้าเต็มตัว ซึ่งยังอยู่ในขั้นวิจัยขั้นสูง
ถ้าให้สรุปความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างผู้เล่นเหล่านี้ มันคืออะไรคะ ขนาด น้ำหนักหรือความเร็ว
ไม่ใช่เลยครับ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดตอนนี้อยู่ที่ปรัชญาในการบูรณาการ AI ครับ
อืม
โดยเฉพาะ Tesla และ Figure ที่กำลังพยายามสร้างระบบที่เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแบบ end to end หรือที่เรียกว่า Pixels to Actions
Pixels to Actions
คือให้หุ่นยนต์เรียนรู้วิธีทำงานจากข้อมูลภาพโดยตรงเลย โดยไม่ต้องมีคนไปเขียนโปรแกรมสอนทีละขั้นตอน ซึ่งเป็นแนวทางที่ท้าทายสุดๆ แต่ถ้าทำสำเร็จ ศักยภาพของมันจะไร้ขีดจำกัดมาก
โอ้โห วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากเลยนะคะ ตั้งแต่โครงสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ ระบบประสาทสัมผัส จนมาถึงสมองกล AI ที่ซับซ้อน ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียว คิดว่าหัวใจของมันคือการสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่มีร่างกายหรือ embodied AI
ใช่เลยครับ
ที่เรียนรู้และทำความเข้าใจโลกผ่านประสบการณ์ทางกายภาพจริง
ถูกต้องครับ แน่นอนว่ามันยังคงมีอุปสรรคสำคัญอยู่ ทั้งเรื่องพลังงานที่ยังเป็นคอขวด
ๆ เรื่องราคา
ครับ เรื่องราคา ซึ่งในรายงานก็พูดถึงเป้าหมายของ Tesla ที่พยายามจะกดราคาลงมาให้เหลือ 20,000 ดอลลาร์ให้ได้ในอนาคต และมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ ที่ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ แต่ทิศทางในอนาคตนั้นชัดเจนมากครับ
คิดว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราคงได้เห็นการเปลี่ยนแปลง จากหุ่นยนต์ที่ทำงานซ้ำๆในคลังสินค้า ไปสู่การเป็นผู้ช่วยในบ้าน
ครับ
หรือแม้กระทั่งเป็นเพื่อนและผู้ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นบทบาทที่ต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก
ผมขอทิ้งท้ายได้แง่คิดที่น่าสนใจมากจากบทสรุปของแหล่งข้อมูลนะครับ เขากล่าวไว้ว่า วิศวกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ทุกวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องกลและโค้ดอีกต่อไปแล้ว
แต่มันคือ
แต่มันคือความพยายามที่จะถอดรหัสและทำความเข้าใจความเป็นมนุษย์ เพื่อถ่ายทอดความสามารถนั้นลงสู่เครื่องจักร
อืม
คำถามสำคัญสำหรับอนาคต จึงอาจไม่ใช่แค่ว่า เราจะสร้างมันได้อย่างไร แต่เป็นคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นว่า เราต้องการให้หุ่นยนต์เหล่านี้ สะท้อนความเป็นมนุษย์ในแง่มุมใด และส่วนใดที่ควรจะยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเราแต่เพียงผู้เดียว